ครับเรามาถึงกันแล้วครับที่นี่นะครับมื้อเย็นของเราในวันนี้ร้านช้อนเขียวครับช้อนเขียวนี่มันมาจากช้อนเขียวจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าช้อนที่เราตักอาจจะสีเขียวเป็นสังกะสีจริงหรือเปล่าครับไป เอ๊ะอันนี้ลูกอะไรครับน่าจะลำไยนะครับดูครับ ต้นหน้าบ้านหน้าร้านเลยนะฮะไม่ใช่หน้าบ้านเรียกก็หน้าบ้านเขาก็แหละ เจลปะ เฮ้ยมีด็อกกี้มารับด้วย ร้านที่นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านสวนเก่าๆนะครับ แล้วด้านในก็ตกแต่งแบบบ้านๆพื้นๆนะครับอาหารจะอร่อยหรือเปล่า ตามไปดู ปลาดุกทะเลเหรอหรือปลาอะไรฮะ
อ๋อปลาดุกทะเล
ไม่มีมีอะไร
มีปลากระพงปลาแล้วพวกทะเลก็คือกุ้งปลาหมึก แล้วก็ ปลา ปลาอะไรนะ มีพวกปลาทราย ปลาทรายผัดน่าจะผัดเผ็ดไม่ได้มีแต่แกงเผ็ด
นะครับมาอีกเมนูแล้วครับปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกทอดกระเทียม มีไข่ด้วยนะฮะนี่ อันนี้ช้อนน้ำเงิน ลองชิมกัน ร้อนแต่อร่อยมากครับ อันนี้ต้องติดดาวนะครับมิชลินได้นะครับร้านอยู่ในป่าคนไม่ค่อยรีวิว ผมทำรีวิวให้เพื่อนๆแบบร้านที่แบบไม่ค่อยมีคนรีวิวอ่ะอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวรอเมนูต่อไปฮะ มาแล้วครับอีกเมนูหนึ่ง ปลาทรายทอดขมิ้นนะครับเมนูนี้ ต้องมาดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงฮะ โอ้โหเนื้อเป็นทรายจริงๆฮะนี่ ท่าทางจะนุ่มหวานน่าดูฮะ เดี๋ยวเรากินปลาล้วนๆเลยนะ ร้อนอยู่ด้วยครับนุ่มเนื้อปลานุ่มหวานแล้วก็มี กลิ่นขมิ้น อยู่ในปากเต็มเลยฮะ อร่อยครับไปเหลืออีกเมนูนึงครับ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ เขาบอกว่าชื่อปลาลูเมะนะครับแต่ผมตั้งเพิ่มเข้าไปให้เหมือนญี่ปุ่นก็คือปลาลูเมะทาระนะครับ อันนี้เขาแถมให้นะครับเป็นเมนูพิเศษ เห็นเราคุยเก่งมั้งครับ เดี๋ยวจะลองชิมเขาบอกว่าต้องไปตากให้แห้งนะครับ แล้วก็มาทอด กินแบบเค็มมาเลยครับเนี่ย กินคำใหญ่เลยนะฮะ อร่อยมากครับ แกงส้มปลากระบอกมาแล้วกินกับปลาจูเมะทาระได้เลย เนี่ยดูดิ ให้ปลามาเป็น2ตัวเลยดูเลยครับโอ้โห ดูเนื้อเห็นเนื้อไหม เห็นเนื้อไหมเห็นเนื้อไหม ตัวอ้วนมาก ชิมกันเลยชิมเลย ชิมหาง เมนูสุดท้ายนี่ใส่ เลือกไม่ถูกอะครับ ชิมไปด้วย เนื้อสดสด กินกับเม็ดมะ คล้ายๆมะกอกเนี่ยครับ คล้ายๆร้านเก่าเมื่อวาน เปรี้ยวนำครับ แล้วเผ็ดตามมาเลยครับ อร่อยครับ นี่แหละครับ เมนูทั้งหมดของเรา วันนี้ ขออนุญาตทานก่อนครับ อร่อยมาก นี่ครับ โอ้โห คุณพี่ครับ ใจดีนะครับ แถมส้มแขกให้นะครับ เขาบอกว่ารสชาติจะเหมือนแบบมะม่วงแช่อิ่ม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงมา อร่อยครับ มะม่วง ส้มแขก เหมือนมะม่วงแช่อิ่ม อร่อยจริงๆ นี่คุณพี่แถมให้นะครับ ของฟรีอีกแล้วครับ ใครบอกของฟรีไม่มีโลกไม่จริงฮะ ด้วยความที่ว่าเราอาจจะเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี คุณพี่แถมให้ คุณพี่ครับ อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
นี่คุณพี่ท่านนี้แถมให้นะครับ
ใส่น้ำแข็งไหม
<laughs> เพราะอะไรแถมให้ครับ เป็นคนน่ารักใช่ไหม <laughs> นี่เลยครับ
บอกเลยเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำแข็งไหม
อ๋อ อร่อยแล้วครับ เย็นแล้วครับ
ไม่ต้องใส่แล้วใช่ไหม
ครับ ส้มแขก เหมือนที่มัน สะบ้าย้อย
เอาอีกไหม
ทำจากสะบ้าย้อย อ๋อ พอแล้วครับ ก็อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็เป็นกันเอง เป็นมิตรกันมากร้านนี้นะครับ ต้องมากินกันให้ได้นะครับ ร้านช้อนเขียวนะครับ คุณพี่ทำอาหารอร่อย แล้วก็น่ารักใจดีนะครับ ยังไงวันนี้ก็ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักแล้ว ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย อร่อย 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 ลาแล้วครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้ มาตอนสักแบบที่สายๆหรือยังไงครับ เที่ยงนะครับ
เอาลูกน้องไปกี่โมงอะ
ออกจากเที่ยงครับเช็คเอาท์
ตอนนี้เขา
ให้เวลาพี่
แวะไปกินข้าวยำได้